สวัสดีค่ะ อยาก Unbox อี พี เก้า ชวนเพื่อนๆมาเปิดกระเป๋าตังค์ Saint Laurent กันค่ะ ซึ่งกระเป๋าตังค์ Saint Laurent เนี่ย ตอนนี้สาวๆเขาฮิตกันมากเลยนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนอะ แต่ว่ารุ่นที่ติ๊กซื้อมาเนี่ยก็สวยเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาดูว่าเขาอะควรมีไหม และนี่ก็คือกระเป๋ารุ่น Monogram Zipper Two Part Something ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของกล่องที่เขาส่งมาจากเมืองแบกาโม ประเทศอิตาลีนะคะ ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย แล้วก็เขาส่งผ่าน ยู พี เอส เป็นขนส่งของต่างประเทศอะค่ะ ใช้ระยะเวลาในการส่งเนี่ย สี่ถึงห้า วันของก็มาถึงไทยแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีเพิ่มด้วย เพราะว่าภาษีเนี่ยทางแบรนด์บอกว่า include มาเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือของที่เราได้นะคะ ก็จะมีถุงมีกล่อง แล้วก็มีการ์ดที่เป็น thank you card ค่ะ แล้วก็จะมีการ์ดอีกใบหนึ่ง ซึ่งเป็นการ์ดที่เราสามารถ custom ตัว message ด้านในได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะโชว์ให้ดู ถ้าเกิดเราซื้อให้เป็นของขวัญเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถกรอกข้อความไปในเว็บไซต์ที่เป็น Official Website ได้เลยว่าเราจะเขียนว่าอะไรนะคะ มันก็จะเป็นกระดาษขาวธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ซองเนี่ยด้วยความที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา เขาติดกาวสองหน้าเฉยๆ มันก็จะมีอ้าบ้าง คราวนี้เรามาดูที่ซองนี้ค่ะ ก็อย่างที่ติ๊กบอกว่ามันจะเป็น thank you card อะนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีการ์ดที่เขียนว่าขอบคุณที่เลือกช้อปปิ้งกับ Saint Laurent นะคะ แล้วก็จะมีพวก invoice เอกสารในการ return เอ่อสินค้า ถ้าเกิดสินค้ามี defect มีปัญหาขอบมุมลอกสีไม่ตรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถส่งกลับไปได้เลย อาจจะต้องมีการเซ็นในเอกสารแล้วก็ส่งกลับไประยะเวลาในการ return สินค้าเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด วัน ซึ่งติ๊กไม่ได้อ่านนะ ติ๊กก็ดูในเนื้อความคร่าวๆที่เห็นอยู่ตอยู่ตอนนี้อะนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น return เอ่อ อะไรล่ะ ก็เป็น inter เอ้ย เป็น return invoice อะไรเงี้ยค่ะ ก็มี detail ของสินค้าที่เราซื้อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น tag อะไรบางอย่างนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ code มี bar code เพื่อที่จะสแกน ติ๊กคิดว่าน่าจะต้องใช้ในกรณีที่เราจะส่งสินค้ากลับไป อาจจะต้องแปะที่หน้ากล่องอะไรทำนองนี้ แล้วก็ค่าตัวของน้องคนนี้ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยก็เท่ากับราคาของ โทษค่ะ ซึ่งราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยเท่ากับราคาที่ช็อปของไทยเลย และนี่ก็คือกล่องของน้องเขานะคะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะแปะสติกเกอร์นะ ให้เรารู้ว่ามันคือรุ่นอะไรหน้าตามันเป็นแบบไหน แล้วก็จะมีพวก เอ่อ บาร์โค้ดอะค่ะ อันเนี้ยคิดว่าทางแบรนด์น่าจะต้องสแกนก่อนที่ส่งมาให้เราอะนะคะ แล้วก็นี่เป็นโบผูกของเขา ซึ่งโบของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าที่ไม่ได้เป็นผ้ายืดอะนะคะ เวลาดึงเข้าดึงออกเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึง นี่ค่ะ แล้วกล่องเขาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่าด้านในของกล่องเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวโชว์กล่องให้ดูอีกรอบนะคะ ดูใกล้ๆแล้วก็จะเห็นว่าเขาเป็นกระดาษที่พิมพ์ลายเนาะ ไม่ได้เป็นกระดาษที่เรียบไปเลย ก็จะมี texture ที่คล้ายๆกับผ้าค่ะ กล่องก็ดูแข็งแรงดีค่ะ มาดูกันค่ะ อย่างที่ติ๊กบอกนะว่าโบเขาไม่ได้เป็นผ้ายืด มันจะเป็นผ้าแบบไม่ได้มีความยืดเลยค่ะ เป็นโบธรรมดาเวลาที่เราดึงออกเนี่ยมันก็จะแน่นหน่อยๆ ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำให้แบบกล่องเปิดมุมกล่องเป็นรอยอะไรแบบนี้ค่ะ โอเค ทาดา และนี่ก็คือกระเป๋าตังค์นะคะ เนี่ยที่เราเห็นถุงสีดำเนี่ยก็คือ dust bag นะคะ เป็นถุงที่เป็นกันฝุ่นนะเนาะ จริงๆแล้วเวลาที่เราซื้อกระเป๋าแบรนด์ต่างๆ เราก็จะได้ไอตัวถุงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ถุงของเขาก็มาในไซส์ที่พอดีกับตัว wallet นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยสามารถรูดได้ แต่ก็ไม่ได้รูดได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องเขากันเลยนะคะ นี่ ทาดา ใบที่ติ๊กเลือกมาเนี่ยเป็น calfskin ที่เป็นหนังคาเวียร์นะคะ จริงๆแล้ว calfskin เนี่ยเป็นหนังลูกวัวอายุน้อย คือติ๊กก็ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นหนังที่มี texture ที่สวยและมีความทนทานค่ะ แล้วก็อะไหล่ที่ติ๊กเลือกมาจะเป็นฮาร์ดแวร์สีเงินเนาะ จริงๆรุ่นนี้เขาจะมีฮาร์ดแวร์ที่เป็นสีเงิน สีทอง และสีดำสนิทค่ะ นี่หนังของเขาเงามากค่ะ ซึ่งค่อนข้างดี แล้วก็ตรงซิปค่ะ ก็จะมีปั๊มเป็นชื่อแบรนด์นะ Saint Laurent ก็จะเป็นแค่หนึ่งด้านนะคะ แต่อีกหนึ่งด้านเนี่ยไม่มีก็จะเป็นเรียบๆไปเลย แล้วก็เป็นจุดเดียวที่มีพลาสติกซีล ด้านหน้าค่ะ ตัวโลโก้อะเราจะเห็นได้ว่าเปิดกล่องมาก็คือไม่มีตัวซีลอะไรเลยนะ ก็จะเป็น plain ๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูด้านในกันนะคะ ซึ่งที่ติ๊กเลือกรุ่นนี้มาไม่ได้ไม่ได้เลือกรุ่นที่เขาเป็นเหมือนซองจดหมายเป็นแบบพับอะค่ะ เพราะว่ารุ่นนั้นค่อนข้างเล็ก แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่เหมาะกับชีวิตประจำวันของติ๊ก ซึ่งติ๊กมีบัตรเยอะ ก็เลยเลือกเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยจะเห็นว่าตรงกระดุมอะค่ะ เขาก็จะมีปั๊มชื่อแบรนด์นะ ก็เป็น Saint Laurent นะคะ แล้วก็มีโลโก้ เราก็มาดูที่การ์ดกันค่ะ ซึ่งการ์ดอันเนี้ยถ้าซื้อในช็อปไทยอ่ะมันจะมีความเป็นเหมือนตั๋วอะไรสักอย่าง แล้วก็คีย์ข้อมูลของสินค้า แต่ว่าติ๊กสั่งซื้อจาก Official Website มันเป็นกระดาษเปล่าๆมาเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ช่องใส่บัตรกันค่ะ ช่องใส่บัตรของเขาเนี่ยมีฝั่งละสี่ก็เท่ากับว่ามีแปดเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะ ด้านใต้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งช่อง ก็เป็นห้า เท่ากับว่ากระเป๋าใบนี้ใส่บัตรได้ราวๆสิบใบ แล้วก็ช่องใส่แบงค์ค่ะ ตรงเนี้ยติ๊กชอบมาก เพราะว่ามันไม่ได้เป็นผ้า มันเป็นหนังเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ มันเป็นหนังเลย น่าจะแบบทนพอสมควร แต่ว่ามันค่อนข้างแคบแล้วก็ลึก แต่ข้อดีของมันก็มีค่ะ คือเวลาที่เราใส่เงินน่ะ เงินมันก็จะไม่ปริ้นออกมาเนาะ ไม่ได้แบบแสดงตัวอะไรขนาดนั้น โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ช่องใส่เหรียญค่ะ ซิปรูดง่ายมากเลยค่ะ แต่ว่าช่องค่อนข้างแคบนะ เราด้านในก็จะเป็นผ้าค่ะ เป็นเหมือนผ้าล่มหรือไนล่อนอะไรสักอย่าง แล้วก็ใส่เหรียญได้ไม่น่าเกินห้าหรือสิบเหรียญ ซึ่งถ้ามากกว่านี้จะตุง แนะนำให้มีกระเป๋าใส่เหรียญแยกอีกหนึ่งใบนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูที่ถุงผ้า เนี่ย ถ้าเกิดติ๊กซื้อข้างนอกนะ ติ๊กอาจจะคิดว่าของปลอมก็ได้ เพราะว่าคุณภาพของถุงผ้า มันค่อนข้างแบบไม่ค่อยดี ด้านในเก็บงานไม่ค่อยเนียบนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็จะมีเศษด้ายเศษอะไรเลยออกมาให้ได้เห็น แต่พอพลิกด้านในอะค่ะ เขาก็เย็บเก็บงานค่อนข้างดี ซึ่งติ๊กค่อนข้างแบบให้ความสำคัญกับถุงที่เก็บกระเป๋านะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นผ้า เอ้ย ถ้าเกิดเป็นผ้าที่มีความหยาบกร้าน หรือว่ามีเศษด้ายเศษอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะทำให้กระเป๋าเลอะ หรือว่าถ้ามีความที่เป็นอะไรล่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมาเกี่ยวฮาร์ดแวร์ได้ทำให้ฮาร์ดแวร์ของกระเป๋าเป็นรอยเนี่ย เราก็จะนอยเนอะ คราวนี้มาต่อค่ะ ติ๊กอยากให้ดูตรงพวกขอบมุมและยาแนว เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าสั่งมาจาก Official Website อะเจอปัญหาบ่อยมากที่ขอบมุม ยาแนว เปิด ถลอก ต้องส่งเคลม ต้องส่งกลับไป แต่ของติ๊กเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าตัวที่ติ๊กได้มา ยาแนวเรียบร้อยดี ไม่มีแตก ไม่มีอ้า ขอบมุมของหนังกระเป๋าก็ไม่มีที่จะแบบถลอกลอกอะไรเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยติ๊กก็แอบแบบไม่ชอบยาแนวของเขาสักเท่าไหร่อ่ะ มันไม่สวยค่ะ มันเห็นชัด นี่จะให้ดูความเงานะคะ ของหนังก็คือเงามาก แล้วก็เป็นกระดุมแป๊กเนอะ โอเค คราวนี้มาดูที่ไซส์ค่ะ ความยาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม เซนนะ คือติ๊กพยายามวัดให้เพื่อนๆอ่ะ กะเกณฑ์ได้ถ้าจะไปซื้อนะ เป็น สิบสาม กับ เก้า เซนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่ากระเป๋าที่ใหม่เนี่ยมันอ้าได้ประมาณกี่เซน เพื่อนๆจะได้แบบกะการใช้งานได้ถูก ถ้าเกิดลังเลระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นอื่นอยู่นะคะ ด้วยความที่กระเป๋าเขาแบบหนังมันยังแข็งอยู่อะ มันก็จะอ้าได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เซนโดยประมาณนะคะ ถ้ามากกว่านี้ติ๊กไม่กล้าอ้าแล้ว เพราะว่ากลัวหนังกระเป๋าเป็นรอยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันเก่าไปอะ ติ๊กคิดว่ามันน่าจะนิ่มและอ้าได้มากกว่านี้ค่ะ โอเค โดยรวมอะติ๊กว่ามันโอเคและดูดีมาก แต่ว่าสำหรับติ๊กอะ ติ๊กรู้สึกว่าเขาน้ำหนักเบาไปอะ อยากให้มันหนักกว่านี้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ย ก็ไปดูได้ที่ Official Website ของ Saint Laurent ได้เลยนะคะ ราคาเท่าหน้าช็อปเลยค่ะ รอสินค้าก็ไม่นานและไม่ต้องเสียภาษีเพิ่ม สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ